วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สาขาสามชุกนะครับ วันนี้ปิดการขายนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่นะครับตำบลหนองผักนากนะครับ ผมอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้มาแสดงความยินดีกับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ในงานปิดการขายที่ดินแปลงนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเรานะครับ NW.Realestate78 นะครับดูแลตั้งแต่การทำการตลาดนะครับ จนถึงวันโอนวันนี้นะครับ ตอนนี้น้องแหม่มกำลังพูดคุยกับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ผมหากว่าวันนี้ท่านผู้ชมท่านใดสอบถามที่ดินมานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ติดภารกิจในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ อยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอสามชุกนะครับ ผม วันนี้ก็มาปิด สวนมะม่วงนะครับ2 ไร่นะครับ สามชุกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ให้โอกาสเรานะครับ ทำการตลาดแล้วก็ดูแลจนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์วันนี้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ติดกับคลองสาธารณประโยชน์ แล้วก็พื้นที่โดยรวมเนี่ยเป็นสวนมะม่วงนะครับสวนมะม่วงก็ ท่านลูกค้าที่ โชคดีนะครับ ก็จับจองเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเงินมัดจำแล้วก็นัดโอนกันวันนี้เลยนะครับ วันนี้เลยก็ต้องขอบคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเรานะครับ ดูแลนะครับ ตั้งแต่การทำการตลาดนะครับ จนถึงวันโอนวันนี้นะครับสำหรับที่ดินในทำเลแบบนี้นะครับ เรายังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมท่านใดก็ สนใจนะครับที่ดินนะครับหรืออสังหาต่างๆ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ดีครับเบอร์ 0638412188 นะครับหรือว่า add ไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0638412188 นะครับวันนี้ก็ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดิน 2 ไร่สวนมะม่วงนะครับ ตำบลหนองผักนากนะครับ อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็ดีนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือว่า add ไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ 0638412188 นะครับ add ไลน์ ID มาได้ตลอดเวลานะครับ ก็ น้องแหม่มส่งข้อมูลให้นะครับ แล้วก็ ส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศสดๆของสำนักงานที่ดินนะครับอำเภอสามชุกนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเราดูแล ตั้งแต่การทำการตลาดจนถึงวันโอนวันนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับว่างเราก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศต่างๆ เพิ่มเติมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ